สวัสดีวัยรุ่นคุณโมทุกคนด้วยนะครับผม Stop คลิปสั้น ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนสู่ช่องเล็กๆของผมด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้เราจะมาจูนรถปอร์เช่หรือว่ารถพอร์ชกันนะ คันนี้ก็รู้สึกว่ามีน้องๆขอมาสักพักแล้ว แต่ว่าพี่ไม่ได้ทำเลยนะ ตอนนั้นพี่ติดเรียนนะครับ เพิ่งจะได้ลามาจากที่โรงเรียน งั้นเดี๋ยวเราก็จัดกันเลยดีกว่า มาเดี๋ยวเรามาดูปอร์เช่เจ้าปัญหากันนะครับ คันนี้เนี่ยจูนยากมากเลยนะตอนแรก ส่วนสูตรเกียร์ก็เหมือนเดิมนะครับ ผมไม่ซีเรียสจูนยังไงก็ได้ แต่ที่ซีเรียสเลยนะครับ ก็จะเป็นช่วงล่างรถที่ต้องจูนตามหลักของมันเป๊ะๆนะครับ ประมาณนี้ แล้วก็เป็นการถ่วงน้ำหนักไว้ศูนย์หน้า รถปอร์เช่นะครับ มันดีอยู่อย่างหนึ่งก็คือมันเป็นตระกูลรถเบาน้ำหนัก มันไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่
Okay.
มันเลยใช้สูตร drift ได้นะครับ ตั้งแต่ต้นเกมยันท้ายเกมเลย ถือว่าโอเคเลยนะครับ เพราะว่าแม่งโกงนะ มันไม่ต้องบังคับอะไรเยอะ สูตรก็อย่างที่เพื่อนๆรู้นะครับ มันดัดแปลงมาจากสูตร snake นะครับ หรือว่างูนั่นเอง แต่อันนี้มันไม่เลื้อยไง มัน drift เนี่ย เห็นปะผมก็ใช้สูตรนี้มาสักพักแล้ว ผมรู้สึกว่ามันขับง่าย แต่ถามว่ามันแรงไหมมันไม่แรงเท่าสูตร snake นะครับ ถ้า snake ที่โค้งไปโค้งมาเหมือนงูนะครับ อันนั้นมันจะแรงกว่า มันจะวิ่งได้3วิ แต่ถามว่าพี่สูตรนี้มันวิ่ง3วิได้ไหมครับ มันก็ได้นะน้อง ถ้าน้องถ่วงน้ำหนักศูนย์หน้าดีๆ แต่อันนี้พี่จะจูนให้เป็นกลางๆแล้วกัน เพราะว่ามันขับง่ายนะครับ ใครทำสูตรนี้มันก็ขับได้นะ 4วิมันก็ไม่น่าเกลียดนะครับสำหรับรถเบาอย่าง RX7 หรือว่าไอ้ Porsche อย่างเงี้ย แล้วมันก็จะเป็นพวกแบบ buggy อะไรเงี้ยนะครับ มันจะเป็นรถเบาหมดเลย น้ำหนักมันจะไม่เยอะ มันจะไม่แรงเท่าพวก GTR EK อะไรเงี้ย มันไม่น่าเกลียดนะครับ 4วิก็ไม่มีใครสู้ได้แล้ว รอบนี้นี่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลย มันเด้งเห็นปะมันจะคุมรถยากนิดนึง ถ้าเกิดว่าเราไปจูนเยอะนะครับ แต่ก็ไม่ใช่ว่าขับไม่ได้อะไรงี้ อันนี้เดี๋ยวผมจะสะบัดให้ดูนิดนึงนะ แค่นิดเดียวนะครับ ดูว่ารถมันจะเกาะถนนไหม ปกติรถมันชอบหมุนไง ไอผมจูนแรกๆอ่ะหมุนเลยนะครับ เป็นลูกข่างเลยไอเวน นี่ดูดิ เท่าไหร่วะ โอ้โห เกือบ3วิ เวลาดีนะครับ เดี๋ยวนี้ผมจะลองฟรีล้อให้ดูนะครับเนี่ยนิดเดียวนะ นิดเดียวพอ ถ้าเกิดว่าเราเป็นรถบัส ถ้าจะใช้สูตรนี้แนะนำให้แบบแตะนิดเดียวพอนะครับ ไม่ต้องให้ล้อมันลากเยอะนะครับ มันจะคุมไม่ค่อยอยู่ เราก็อัดไปเลยเนี่ย กดไปเลย มันสายไม่เยอะหรอก เห็นไหมโห แม่งปัดเต็มหัวเลย เวลาดีด้วยนะครับ โอเคครับคุณผู้ชมสำหรับสูตร Porsche ก็ประมาณนี้เลย ถ้าเกิดว่าใครเอาไปจูนแล้วมันไม่วิ่งยังไงเนี่ย รบกวนคอมเมนต์ใต้คลิปด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะตอบให้นะครับ ถ้าเกิดว่าตอบได้ แล้วได้เคยเข้ามาดูแล้วรู้สึกว่าเอ้ยแม่งใช่เลยว่ะ มันใช่เลยก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะ